ธรรมดาจะบอกก่อน
ทำไงอ่ะ
บอกในไลน์อ่ะ
ไลน์อะไร ไลน์ทีวี
บอกแบบในไลน์ฮะอันนั้นมุกเหรอ
เล่นไปคนเดียว
อันนี้คือแฟนคลับนะ ยิ้มขึ้นมาทันที ไม่มีคนมาเลย เดี๋ยวนะไปบอกไลน์ก่อน อันนี้เป็นแบบ
Exclusive
exclusive ไม่เราไม่มี exclusive เราเท่าเทียมกันทุกคน
ทำไมแสงมันแปลกๆวะเหมือนแบบ
ฟิลเตอร์เหรอ
กล้องไม่ดีอ่ะ
ไม่ บ้าเหรอ อุ้ย7แล้วอ่ะ
สรุปเขาแคปไปแล้วเป็นหน้าแบบ เนี่ย กำลังพูดอะไร
ไฮ
วางไว้ดีวางในที่ที่ พี่ขอโทษนะคะทำ
โซดาชาเย็น
ให้ลำบากอะค่ะ
เอากาแฟเย็นไหมครับผม
เจอย่าเล่นดิเห็นไหมพี่เขาทำแผลไม่ได้เลย ปากเนี่ยเลอะขี้โคลนมาค่ะ
ขอนั่ง ใช่ ไปกินดินมาฮะ
กินดี
สวัสดีครับ อุ้ย21แล้วอ่ะ
แต่ไม่มีใครเข้ามาพิมพ์อะไรเลย
เดี๋ยวก็พิมพ์
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยหน้าสามารถทำให้มันในนี้ได้ปะ เหมือนนั่งมอไซค์อยู่ปะ
เออ
เหมือนเนาะ ได้ปะ
นี่
เจ็ด
มอไซค์มอไซค์
ได้ยินไหมว่าพี่ยินบอกว่าเจด
ไม่พี่เรียกเฉยๆนี่มอไซค์นะ
เล่นได้แต่ทำนิ่งๆนะ
อยู่นิ่งสิ
รู้สึกว่า
นั่นพิธีนี่ คุณมนว่ะ พิธีมากองปะ อากาศดีมากเลยอะ
พี่พลอยรักอ่อนใจ
<laughs> ที่ตอนเที่ยงไม่พูดถึงตอนเที่ยง
พี่คิว
ส่งคำนางงามพี่พลอยรักอ่อนใจ
เฮ้ยไม่ชอบแสงแบบเนี้ยทำยังไงมันกดไม่ได้มันจะต้องอยู่ใน
นี่มันตั้งนี่
เดี๋ยวก่อน เอ้ยเอาไงดีวะ
ขอผ้าดำ
ใส่รองเท้าน้องโมเหรอเจพี่พัท ใช่ สวัสดีครับ
นี่วะปล่อยปล่อยปล่อยไม่ได้ใช่ปะเดี๋ยวก่อนเอาอันนี้มา
สิ
ได้ไหม
ก็ไม่เห็นหน้าดิ
นี่ไงเอามือออกไปเอามือออกไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไปขอนิดนึงเออ นอนหนุ่มวิ่งทิพย์ชมกลุ่มน้อยคลาสสิก นั่นชื่อเหรอ
นั่นชื่อ เห็นไหมมันก็แสงเป็นอย่างนี้อีกละหรือว่าทำไป
ทำไปมีความสงสารรองเท้า พี่ทีคือจะมีเรื่องให้ได้ใช่ไหมครับ
พิธีรองเท้าน้องเองด้วยแบบของโมอ่ะ
พี่ทีก็ใส่ได้หรือว่าใส่ไม่ได้ก็เลยอิจฉา
ไม่เจดบอกว่าเจดจะซื้อให้ใหม่
คุณวิไลลักษณ์คืออะไร
ละคร
เรื่องอะไร
ผันเฟื่องไง
มาทำอะไรวันนี้เหรอ มาวันไลฟ์ไงครับผมถามแปลก
ปาร์ตี้ เฮ้ยดูดิดูดิดูนี่ดิ
ๆรัวรัว
โคตรน่ารักเลยอ่ะ เขาไม่ชอบแสงหน้าแบบนี้เลยอ่ะ
ทำอะไรอยู่
เจ็บตรงคอลูก
ทำไมเรียกชื่อเรามีอะไรคนนั้นเขาเป็นเพื่อนเหรอ
ทำ ไม่ใช่
เขาหาเรื่องอ่ะ
เขาไม่ได้หาเรื่องเขาแค่แบบ พิมพ์ตามตรง ตอนนี้กำลังทำแผลอยู่ครับ วายุไปโดนอะไรนะ
มีดฟัน
ใช่
สู้อะไรสักอย่างอ่ะ
สู้กับใครมา
สู้กับซัน
ฟัน ในตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งตัดออกไปแล้วตอนนี้จะเป็นสู้ในรถแทน
ซันไลอ่ะ
นี่ไงแสงดีแล้ว ฉันต้องถือไว้หรอ
ใช่เธอต้องถือไว้
พี่ขอลองทำได้ป่ะ
ไม่ได้ลูกคนรีบอยู่
ตอบเร็วมากไม่ได้ลูก
ผมให้เวลา10 นาที
เฮ้ย
เหมือนไหม
เหมือนมาก เหมือนมาก
เป็นไงล่ะ
เฮ้ย
เราเป็นแฟนคลับเจพิพัฒน์ ทำไมดุ
เจวิพัฒน์ซูมหน้าเนี่ยก็แย่เหมือนกัน
อะไร
ก็ไม่รอดเหมือนกัน พี่ยิงเก่งจังเลยอะทำให้โมมั่งดีโดนแบบฟันคออะตรงเนี้ย
ฟันคอริ
ก็ตายไหมล่ะพันคอน่ะ
ฟันคอริบเรือนอ่ะ
รอดูคุณหมอเชษฐา
เออโทษพี่ พี่จะตบผมละ แผลเหมือนมาก พี่เจกับพี่โมถ่ายละครกันเหรอคะ
มีคนบอกให้ มีคนบอกให้เอามีดเฉาะเลย
พูดเป็นเล่น
เฮ้ยแสงเป็นไรอะขอคีโนหน่อยดิ
กิโนคุนิยะ ขับขับไม่ขับ
แบต
เฮ้ยเหลือ10
เอออ่ะถือ
เอามาชาร์จเลย
นี่เข้ายังอะ
เข้าแล้ว
ไม่
นี่มาอีกแล้วครับพี่เดอ
เหมือนมากเลย
พ่อน้องลติ
พ่อน้องลติครับ
ครับ
ชอบแสงอันเนี้ย
โมสวยจัง
อันนี้
คิดถึงด้วย
นี่ มีเลือดขัดก็ได้นะพี่หญิง
อ้าวแล้วเอามีดฟันแล้วก็เอามาแผลให้ลุง
เลือดแห้งๆ โอ้เนียนเชียว
ใช่ไหม
อย่าเพิ่งกดนะพี่
เออเออ
เหนื่อยมากเลยที่ต้องซ้อนอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ที่แบบต้องอยู่ในเฟรมอะ
ตั้งใจให้พี่เขาแต่งหน้าหน่อยเขาไม่ได้แต่งหน้าครับผมเขาแต่งแผลอยู่
เดี๋ยวก็หาย
ไม่ ไม่รู้
เหมือนลิงเลยอะเมื่อกี้
น่าเกลียดจังเลยอะ
ชีวิตนักรบอะเนาะมันต้อง
เหมือนไอ้ลิงที่ขี่ม้าอะที่เป็นหนัง
ตัวอะไร
งั้นเดี๋ยวเดฟ
เออเห็นไหมพี่เดินยังรู้เลย
ฟังไม่ทัน Planet of the Apes
ลิงที่ ขี่
อ่า
ลิงขี่ม้า
อ๋อ
ชื่ออะไรนะตัวนั้นชื่ออะไรนะ
ไม่รู้ไม่ได้ดูไม่ชอบลิงอะ
หัวหน้ามันนะ
ฟังคงอ่ะไม่ใช่
ฮะปังคุง
ปังคุง
ฟังคุงก็มา
คุณมีคนคิดถึงคุณเยอะเลยอะคานิตา
เหรอ คณิตา
ยากไหม
ขี้ ขี้เจ้า
สวคืออะไรอะ
เนียนนะเนี่ยพี่ยีนเนี่ย
ฮะ
วันนี้
จะได้นะเนี่ย
เสือ
สวยแต่ว่าติดตกยอยักษ์เปล่า
สตรีวิทย์
เออใช่ฉลาด
น่ารักใครน่ารักที่ชมมา
ต้องระบุด้วยเหรอเขาอาจจะหมายถึงพี่เดอก็ได้มั้ง
ต้องระบุดิ
ไม่ใช่ผมหรอกไม่ใช่ผมแน่นอน
ใช่ใช่คนนี้เป็น
อยากให้ลติมา
ยากเลย
production design
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าปากอะ
production design
เอาเข้าปากเลยค่ะหรือว่าเสียดายแปรง แปรงสกปรก
นี่พูดไปพูดมาก็เริ่มทาที่ริมฝีปากแล้ว
พี่เขาบอกโมนาใสมาก
โอ้ยแสงล้วนๆครับ
แสงดี
แสงอะไรไม่มีแสงแสง
แสงล้วนๆ
อันนี้มันคืออะไร
อาทิตย์
Facebook อะครับ
Facebook ครับไลฟ์
ไลฟ์
Facebook แต่เป็นแบบเป็นแฟนคลับ
อ๋อ
เฟซตัวเองมีแต่แบบเพื่อนมาด่าก็เลย
อืม
ย้ายไปแฟนคลับดีกว่า
แฟนคลับก็จะมีคนเอออวย <laughs> ไม่ได้
มาชม เยี่ยม
น่ารักมากเลยค่ะ
สุดยอดมีวิธีคิด
อืมแล้ว
มองโลกในแง่ดี
เฟซบุ๊กก็จะแบบ
เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตอืม
มึงขี้เก๊กจังวะ
เป็นอะไรแบบเรือก็ด่าด่าอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าสวยมากหรือไงเออ
นี่ต้องถือให้อ่ะคืออะไรอ่ะ
อืม ต้องถือสิ
มีน้ำใจมากเลยนะเนี่ยไปไหนก็ไม่ได้
ไม่ไปอยู่แล้ว
จริงๆก็ไปซื้อสตาร์บัคก็ได้อะ
ดาเมียนเดลา กลัมแม
ไม่ต้องอ่านไหมล่ะถ้ายากขนาดเนี้ย ภาษาอังกฤษเหรอไม่ใช่ปะ
เป็นลูกครึ่งอะไรอะครับลูกครึ่ง
เมเปิลพ
ไอ้นี่อะไรอะ
สี
าวี
สีทองมีสีทองด้วยเว้ย
สีทอง
สีทองเพื่ออะไรคะ
เพื่อความแตกต่าง
หุยเฮ้ยเหมือนมาก
เห็นปะ บอกแล้วว่าดี
โอ๊ะ อะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
โมโมโมระวัง
มีความรู้สึกเจ็บโมบอกว่าอย่าเขาทำงานอยู่อย่าทำงานเขาเสียได้ไหม
อ้าว อ้าว
ไปเช็ดเสื้อเขาอีก
เออ
มันติดกาว
พี่เสื้อผ้าครับ โมทำเสื้อ
พี่ทำไมไม่ระวังอะคะ
รักกันทุกคนตรงเนี้ย
เปื้อนหมดเลยเนี่ยโมต้องเช็ดออกให้
เรียกชื่อหน่อยพี่โมพี่เจตน
แต่ตรงนี้นิดนึงเหรอ
นะ
ภัสสร
เออ
กู
ภูภู
แง่งๆกังๆเลยนะ
ภู
ภูไม่ใช่กู ภู
ภูจอมนิน
หลับตาเจ
เขาบอกครับเฮ้ยเฮ้ย
ก็หลับดีเดี๋ยวมันเข้าตา
เออปิดไอแล้วเหยหลับ
มันเป็นอะไรเราเหย
อุ้ยเหม็นมากเลยอะ
หลับตาไว้ นิดเดียวนิดเดียวเพื่อความ
อือหือ
texture
อือหือ อือหือ
นี่แหละพี่ป้องก็หล่อได้โหดได้ก็เพราะนี้แหละ
เหรอเขาโดนอะไรมาพี่
นี่แหละที่เขาต่อยกันไงตะวันตกบุรพา
อ๋อเหรอ
อ๋อที่แบบยนต์ๆอ่ะนะ
ไง โอ้นี่แหละโคโลเนียนนี่แหละใช่ป่ะ
โคโลเดียน
โคโลเดียนเนี่ยมันเป็นยาเอฟเฟกต์
คืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
อย่าตันเลย
เนี่ย
กินเหมือนยาทาเล็บมากเลยอ่ะ
บ้าเหรออย่าเลยมาทาหน้า
อย่าเอฟเฟกต์อย่าเอฟ
เห็นไหมเดี๋ยวมันจะแผลมันจะหยุ่มลงมาแล้วแผลบุ๋มลงมาแล้วเห็นป่ะ
จริงๆแบตเจดจะหมดแล้วนะ
เอะ อะ
จะตึงนิดนึง
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันอย่าไปขืนมัน
แต่ว่าต้องใช้ power bank โมเพราะเจดไม่เคยมี
หน้าตึงมากเลยอ่ะ
power bank เลย
ไม่มันดึงหนังลงไปไงที่มันเป็นรอย
แฟนคลับคนไหนรักเจดซื้อ
จะให้เรา
บุ๋มลงไปไง
power bank ให้เจดหน่อยนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวดูนะแผลมันจะเนียนมากเลย
เอ้ย
ใช้ของคนอื่นตลอดเวลา
ดึงแก้มบุ๋ม
แกมีความตอบ หมายถึงใครครับ
ไม่ต้องเยอะจัง
ชมมั้ง
ครับ
อืม 57คนแล้วอ่ะเอ้ยมันพูดลำบากมาก
พูดไม่ได้พูดไม่ได้เราบอกเนี่ย
นิดหน่อย
พูดไม่ได้เพราะว่าเจ็บปากอยู่เวลาคุยกับลุงสมก็ต้องคุยแบบนี้ กินข้าวกันยังครับยังครับหิวมากเลย
ใช่กองเนี้ย
เขาไม่ยอมเบรกสักทีกองเนี้ย
สรุปรถไอติมจะมาป่ะคะ รถไอติมบออะ
ไม่รู้ <laughs> จะรู้ได้ยังไง
โมอยากกินอ่ะ
เดี๋ยวรวมไปให้เลยค่ะใน
รวมอะไรเหรอ power bank สรุปได้20
รวมอะไรอ่ะ
อันเนี้ยช็อกตายเหมือนกัน
เดี๋ยวซื้อเป็นของขวัญวันเกิดครับ
นี่อาจจะปรับตรงนี้ผมนิดนึงให้มันดูธรรมชาติอะไรได้
เพิ่งเกิดไปอะครับย้อนหลังได้ปะ
ปีหน้าเหรอ
ย้อนหลังได้ไหมวีน่าขี้เกียจรอ
เดี๋ยวเอา power bank ชิบแย่แล้ว
ก็เอาแล้ว Plus
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เป็นไร ใช้ของคนอื่นนั่นแหละ
ดาเมียนเดลาแกรมแมร์
พอแล้วไม่ต้องอ่านมันยาก
ชมว่าโมสวยอะรีบซื้อเลยครับพี่เจมส์ว่าแบงค์
30,000 แอมป์ขึ้นเครื่องไม่ได้ปะ ใช่ปะเออ
เครื่องบินเหรอ อ๋อทำไมมันจะระเบิดอ่ะ
อือฮึ ไม่รู้อ่ะมันเป็นกฎของสายการบินอะไรสักอย่างอ่ะ
มีความอยากกินไอติม
ใครหาเลยไอติมได้นะมันจะเลี้ยงทั้งกอง
เดี๋ยวพี่เรียกมา
โมพูดแล้วโมบอกแล้วว่าให้วอ
เขาบอกให้โทรหา call center ของวอเลย
บอกทั้งกองว่าถ้ารถไอติมมามันจะเลี้ยงแล้วมันก็ไม่มา
ปกติเขามานะผู้หญิง
แล้วถ้าเกิดทั้งกองรวมพลังกันกินแมกนัมขึ้นมาโม
ช่างมันเถอะ
จะจุกนะโมจะจุกนะ
มันก็จะต้องแบบก็ต้องมีความเกรงใจกันนิดนึงอะเนาะ
หมายถึงโมต้องมีความเกรงใจที่โมบอกแล้วว่าต้องเลี้ยงก็ต้องเลี้ยง
อ๋อแล้วคือถ้าทุกคนกินแมกนัมก็โอเค
เออมันก็ต้องเลี้ยงอะเนาะมัน
โมโอเค
ได้แล้วแต่
450 คนเนี่ยแมกนัมอันละประมาณ
โอ้ยมีเงินเยอะแยะ
โอเคสบายตามนั้น
เรียกตำรวจมาดิ
เรียกไปทำอะไร
ขู่
พี่ยินลำโพงอะไรไปนิดหน่อยผมว่าเอาละ
ต้องการให้ใบหน้าเสร็จด้วยป่ะ
ไปดีไปดีไป
การเร่งเกิดขึ้นแล้ว
วันนี้จะเป็น
ปะ
เดี๋ยวโทรให้
เดี๋ยว
เขาอาจจะอยากดูคุณคนเดียวเปล่าเราเป็นชะนี
ผมช่วยพกอะไรไป
ไม่เดี๋ยวตามไปเลย
ไม่
แสงเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยเห็นไหมดีซ่านทันที
มา
แสงทิพย์ดี
โอ๊ย
มาแล้วมาแล้วเพื่อน
อ่ะไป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 
ขอโทษแตงโมด้วยค่ะ
มันไม่ได้ทำอะไรเลย นี่มันของเจนนะพี่ยินไม่ใช่เรื่องของโมเลยอะ นี่เป็นอะไรอะโมทำแบบติดตามชีวิตมันเหรอ เฮ้ยมันรับผิดชอบตัวเองด้วยดิ
เดินมาหาลุงสมแล้วร้องไห้
เป็นไรอ่ะ
ฮะ
โดนใครทืบมา
อะไร ไม่ มอไซค์ล้มข้างหน้า ขี่ไม่ค่อยแข็ง
แต่แดหรอกไม่ลืมเนาะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวขี่มอไซค์นี่ขี่ไม่แข็งนะแต่ว่า
อะไรแข็ง
ใจแข็งมาก
อ๋อตอนนี้
ล้มแต่ละทีนี่ไม่เป็นไรเลย
ทีมงานบอกว่าเพลงมันมาอีกสองเพลงนี่จะซื้อเบียร์กินแล้ว
ทำไมจากลิงคินพาร์คกลายเป็นโอคุณ
พี่ทีมาดิ วะ เฮ้ยรองเท้าหลุดเลย
อ้าว
ไปทำ
เจดเหยียบ
โอ้โหขอบคุณเหล็กจริงๆเสียบ
อืม ต้องคลานมาหาลุงนะ
แล้วแขนอะ
เขียวเขียวนิดหน่อย
แขนน่าจะมีสักรอยหนึ่งไหมวะ
โดนฟันเหรอพี่
เออ
เราเอาเลือดไหม
อันเนี้ย รอย อย่างเงี้ยเหมือนพันแล้วก็มือกันแล้วไอ้นั่น มาอย่างเงี้ยตรงเนี้ยสักเส้น
รอยอย่างเงี้ยเหรออย่างงี้ป่ะ
เออรอยแบบนั้นอะรอยแบบนั้นสักเพิ่มอีกสักอันหนึ่งแล้วก็เด้อ พี่เด้อ เพิ่มช้ำ เพิ่มช้ำคนนี้
โมเหนื่อยแล้วอ่ะทำไมโมต้องเป็นคนถ่าย
เพิ่มช้ำคนนี้ได้
อ่าอุ้ย
ด้วยอ่ะ
แตก
ปากเออปากแม่รอบปาก
วายุ
ฮะฮะ
รอยช้ำแดงๆได้
มึงตายไหมล่ะ
ไอ้ตรงใต้แผลรอบแผลพี่ว่าเพิ่มหน่อย
ฮะ
หนักตรงนี้ได้
ดูดิ
ฮะ
เหม็นอ่ะ
เหมือนเนาะ
ทับ ตอนนี้มันดูเป็นเส้นไปหน่อยอ่ะพี่ว่า
ทัฟ
โมรบกวนอ่ะ
ไลฟ์อยู่
ต้องเพิ่มเลยหรอ
ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
สวัสดีครับ
เป็นไลฟ์แบบแฟนคลับอ่ะ
แฟนคลับอ่ะแฟนเพจอ่ะ
60-70 คนอ่ะ
จริงป่ะ
จริง
เราอยู่ณปัจจุบันเงี้ยเหรอ
ณปัจจุบันเขาก็ดูอยู่นี่คือพี่โขงครับผู้กำกับ ไฮสายแบล
เมื่อกี้เจอรูปแบบตอนตะวันอ่ะพี่ขมไม่เหมือนตอนนี้เลย
ทำไมอ่ะ ตอน
เฮ้ยวันนี้
อะไรวะ
เดี๋ยวให้ดูรูป โมก็ไม่เหมือน โมก็พังเหมือนกัน
ทุกคนล้วนเปลี่ยนแปลง
ทุกคนล้วนมีอดีต
ชาอะไรลูก
อะไรนะ
อะไรลูก เนี่ยไม่ได้อะไรลูกเนี่ยหลับเนี่ย
โอ้ยตรงนี้เย็นจัง เขาอยากดูเจดไหมล่ะอ่ะเจด
เจ๊ครับตอนนี้
อ่ะ
นี่เวลาโดนลุมต่อย
นี่ครับผม ลุงสมต่อย นี่คือแผลลุงสมต่อยนาฬิกาพังไง
อ๋อให้เราไม่รู้จักรักษา
ต่อยนะตบ
เฮ้ย
หนักเหมือน
พี่ลองเอาแบบไม่ต้องทำ
เออว่ะ
เนาะ โมก็ไม่เหมือน
โมยังดูเป็นเด็ก น้อย
แล้วตาอย่างบวม
อยู่เลยอ่ะ
เสือตาย
เออตาตุ๋ยอยู่เลยอ่ะ
วันนี้มุชโนะ
เสือตายใช่
ประมาณนี้ครับ
ทำไมไม่ถือ
แป๊บนึงจะไปฝึก
โหสุด นิ่ง
อะไรเหรอพี่
รูปในอดีตมีพี่เจอด้วย
อย่างเนี้ยผมอย่างเละ
จริงเหรอตอนตะวัน
มีแค่นี้
ตอนเสือตายลงไป
ไปแล้วดีกว่า
นี่ใช่ไหม
ครับเนี่ย
ไหนอย่างนี้
บายบาย
ไปไม่ใช่
<laughs>